นี่คือ Mi Smart Air Fryer 3.5 ลิตรจาก xiaomi ครับ เป็นหม้อทอดลมร้อนที่มีดีไซน์ในแบบมินิมอลนะครับ ขาวสะอาดตา ในราคาที่ 2,499 บาท ซึ่งช่วงนี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นพิเศษที่แถมตัวเครื่องชั่งน้ำหนักด้วยถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ภาพรวมนอกจากความสวยงามแล้ว เข้ามาพร้อมกับฟีเจอร์ที่มากกว่าเครื่องทั่วไปครับ ก็คือการตั้งอุณหภูมิที่มากกว่าตั้งแต่ 40 ถึง 200 องศาเซลเซียส ตั้งเวลาได้เป็นวันเลย สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน ใช้งานคำสั่งเสียง Google Assistant หรือ Alexa ได้ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรไปดูรีวิวพร้อมกัน ใครสนใจซื้อกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review และนี่คือ Mi Smart Air Fryer 3.5 ลิตรนะครับ โดยที่กล่องเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ประมาณนี้ ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเครื่องกัน ใครที่มองหาตัวหม้อทอดลมร้อนนะครับ ในรูปแบบของมินิมอลเนี่ย ผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีดีไซน์ที่แบบขาวๆ clean clean เลยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ OLED ด้านหน้าที่สามารถกดสั่งงาน และหมุนลูกบิดด้านหน้าเนี่ยเพื่อสั่งงานได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ รองรับภาษาไทยหน้าจอตัวนี้เห็นเด่นชัดดีมากๆครับ โดย ตัวขนาดของหม้อทอดนะครับจะมีความกว้างคูณยาวประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ และมาพร้อมกับ ชิ้นด้านในนะครับ ที่เราสามารถจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ เจ้าตะแกรงตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเคยใช้หม้อทอดลมร้อนมาก็คงจะคุ้นตากันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันล้างยากมาก xiaomi จะมีซี่ตะแกรงให้เราอีกชิ้นหนึ่งนะครับแบบเงาๆนะครับเอาไว้สำหรับทำเรื่องของอาหารหนักๆนะสเต็กซี่โครงหมูหรือว่าจะเป็นไก่บาร์บีคิวก็ได้ ใช้ตัวนั้นจะล้างง่ายกว่านะครับ โดยด้านในนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องว่างๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่พัดลมด้านบนนะครับสำหรับเป่าลมร้อนจากขดลวดลมร้อนลงมา จะมีตะแกรงนะครับป้องกันไม่ให้เราเอานิ้วแหย่เข้าไปได้นะครับ ก็ถือว่าความปลอดภัยเนี่ยใช้งานได้เลยครับ การใช้งานก็ตามสไตล์ของหม้อทอดลมร้อนทั่วไปนะครับ คุณสามารถที่จะแตะเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ มีโลโก้หมีขึ้นมา แล้วเราก็บิดได้เลยครับว่าเราต้องการในอาหารแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทอด ปีกไก่ปลาสเต็กกุ้ง หรือจะเป็นการที่เราปรับด้วยตัวเองได้นะครับ การปรับด้วยตัวเองเราสามารถปรับได้ 2 อย่างนะครับ ก็คือแน่นอนเวลานะครับ เอากี่นาที ปรับได้สูงสุดถึง 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็จะเป็นส่วนของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็สามารถปรับได้สูงสุดที่ 200 องศา แต่ไฮไลท์ก็คือเราสามารถที่จะปรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับได้ที่ 40 องศาเซลเซียสครับ นั่นแปลว่าเราสามารถใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้ครับ ใครที่ทำผลไม้ตากแห้งนะครับ อบนานๆเป็นวันเลยด้วยความร้อนที่ไม่สูงนักเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการทำงานด้านนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องบอกว่าถ้าอุณหภูมิสูงมากๆหลัก100 องศาขึ้นไปเนี่ย เวลาที่เราตั้งได้สูงสุดจะประมาณที่ 1 ชั่วโมงนะครับ ไม่สามารถตั้งยาวเป็นวันได้นะครับ คำถามก็คือแล้วเราทำไมต้องใช้หม้อทอดลมร้อนแบบนี้ครับผมบอกเลยนะครับว่าจากการทดสอบการใช้งานจริงเนี่ยมันแตกต่างจากรุ่นอื่นในตลาดพอสมควรนะครับหนึ่งก็คือสมมติว่าเราเอามาใช้งานด้านการอุ่นปีกไก่แล้วกันนะครับตัวอย่างนี้ผมเอาปีกไก่ที่ฟรีซมาซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อใส่เข้าไปเลยนะครับและตั้งในโหมดปีกไก่เขาจะขึ้นเวลามาที่ 25 นาทีครับระหว่างที่อุ่นไปทำความร้อนไปเนี่ยก็จะมีหน้าจอขึ้นมาพร้อมเสียงปิ๊บๆนะครับบอกว่าให้เราพลิกหรือว่าเขย่าอาหารก็จะทำการพลิกตัวไก่นะครับให้กลับอีกหน้าหนึ่งจะทำทั้งหมดประมาณ 2-3 ครั้งนะครับจนครบ 25 นาทีในระหว่าง 25 นาทีนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำความร้อนตลอดเวลานะครับอาจจะมีบางช่วงที่ทำแต่พัดลมก็ได้ เสร็จแล้วปีกไก่ที่ออกมาก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยในความเห็นผมนะครับไล่น้ำมันได้ค่อนข้างดีมากเลยปีกไก่3ชิ้นไล่น้ำมันมาได้เยอะขนาดนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างกรอบและแห้งครับใครชอบแบบกรอบแบบแห้งผมว่าโอเคแต่ถ้าเกิดใครคิดว่า 25 นาทีนั้นนานเกินไปรอนานจากการทดสอบมานะครับถ้าเราปรับที่ 200 องศาเนี่ยสัก 6-7 นาทีเนี่ยผมว่าก็กินได้แบบฉ่ำๆแล้วอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับหรือจะเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับที่เป็นแบบซี่โครงหมูอันนี้ผมซื้อมาที่เป็นแบบสำเร็จรูปแล้วนะครับจากร้านสเต็กนะครับก็อุ่นเพียงไม่กี่นาทีครับผมก็ได้ตัวของซี่โครงหมูฉ่ำๆแบบนี้เนื้อนุ่มและก็อุ่นไปถึงภายในของซี่โครงเลยครับเรียกว่าการอุ่นอาหารแบบนี้เขาทำได้หายห่วง หรือจะเป็นอาหารหวานนะครับ เช่นการอุ่นวัฟเฟิลให้มันกรอบนอกนุ่มใน หรือจะเป็นทาร์ตไข่นะครับ อันนี้เราก็ซื้อมาแบบสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ในภาพรวมพื้นฐานนะครับ ผมมองว่ามันคือหม้อทอดลมร้อนที่ฉลาดมาก มันบอกคุณได้นะครับว่าเราจำเป็นต้องพลิกอาหารเขย่าอาหารตอนไหน ซึ่งผมไม่เคยเห็นกับหม้อทอดลมร้อนตัวอื่นมาก่อนเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันครับ ในแอปพลิเคชันก็จะสามารถใช้งานได้ เช่น การตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ การใช้งานโหมดต่างๆ เหมือนกับการที่เราบิดหน้าตัวเครื่องนั่นแหละ ผมกด start ตัวเครื่องก็จะทำงานนะครับ ผมกด pause ได้ หยุดทำงานชั่วคราว หรือจะกด end นะครับ เพื่อจะหยุด finish ไปเลยกับการอุ่นอาหารการปรุงอาหารครั้งนี้ก็ได้ นอกจากนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันนะครับก็ยังสามารถใช้งานเรื่องของ automation ได้ เช่นเวลาที่เรามีการ trigger จากอุปกรณ์ IoT อื่นของ Xiaomi ในบ้านนะครับ กลับมาถึงบ้านปุ๊บรู้ปุ๊บเครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติแบบนี้ หรือประโยชน์อย่างคุณแม่จะไปรับลูกๆที่โรงเรียนนะครับ เอาสเต็กมา defreeze ข้างใน ปรับอุณหภูมิอ่อนๆอยู่ วันนี้ลูกเกิดเลิกเร็วครับ อยากกินอย่างรวดเร็ว คุณก็สามารถที่จะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ผ่าน 4G มาเร่งความเร็วเร่งความแรงของไฟเพิ่มเติมได้นั่นเอง ผมว่าสะดวกสบายดีมากๆนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคุณยังสามารถจะดาวน์โหลดเมนูอาหารเพิ่มเติมได้กว่า 100 เมนูทั้งคาวหวานเลยครับ ก็จะเป็นการควบคุมเวลากับอุณหภูมินั่นเองครับว่าอาหารชนิดไหนใช้อุณหภูมิอย่างไหนที่เหมาะสมนั่นเอง อัตราการบริโภคพลังงานนะครับ xiaomi แจ้งว่า 1,500 วัตต์ และจากที่เราทดสอบ power consumption ดูแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 วัตต์จริงๆ เมื่อทำงานลมร้อนนะครับ แต่ถ้าทำงานพัดลมอย่างเดียวจะอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าวัตต์ถึง 40 วัตต์ครับ ในดีไซน์ที่เขาใส่ใจมาเพิ่มเติมนะครับผมมองว่าเราสามารถที่จะจับตรงนี้ได้โดยที่ไม่ร้อนมือเลยนะครับด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือน hood นะครับขนาดใหญ่ที่คอยปิดบังและมีช่องลมที่จะเป็น Air Intake เข้าไปในตัวเครื่องอยู่นิดเดียวนะครับด้านข้างเป็นดีไซน์ที่ผมว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานนะครับคนมักจะชอบเอามือนึงจับแล้วก็อีกมือนึงเนี่ยดึงหม้อทอดออกมามันจะแน่นนิดนึงครับ แบบนี้ทำให้เวลาที่เราจับตรงนี้เนี่ยมือเราจะไม่พองไม่ร้อนมือนะครับและลมร้อนจริงๆเนี่ยจะระบายออกที่หลังเครื่องตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเราสามารถที่จะจัดการเรื่องของการระบายอากาศได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองครับ เป็นร้านแบบแนวมินิมอลมินิมอลบรรยากาศ country นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพมีทั้ง indoor และ outdoor ห่างจากกรุงเทพแค่1นาทีเท่านั้นครับใกล้ๆรถไฟฟ้า BTS Bearing นะครับก็ใครสนใจเนี่ยไปได้เลยร้านนี้เป็นร้านเพื่อนผมนะไปบอกว่ามาจาก 3PAT Review อาจจะไม่ได้ส่วนลดนะครับแต่ทุกคนที่ไปเนี่ยถึงสิ้นเดือนนี้เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นส่วนลดที่ 10% ให้เมื่อนั่งทานที่ร้านนะครับ โดยสรุปแล้วMi Smart Air Fryer 3.5 ลิตรจาก xiaomi ตัวนี้ผมมองว่าเขาเป็นหม้อทอดลมร้อนที่ฉลาดครับ คือมีหน้าจอสามารถแสดงผลภาษาไทยได้ บอกคุณได้ว่าควรเขย่าอาหารควรพลิกอาหารตอนไหน แจ้งเตือนและควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้นั่นเองครับ ในตลาดอาจจะมีรุ่นที่ถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ แต่นี่คือราคาที่ 2,499 บาท ผมว่าถ้าเกิดซื้อความมินิมอลซื้อความฉลาดเขาเนี่ยเป็นราคาที่เหมาะสมดีนะครับก็กดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็กดดูได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมฮัทจาก 3PAT Review ลาไปก่อนครับ และเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นสินค้ารุ่นใดจาก xiaomi ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย ใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากคุยกัน คอมเมนต์ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ